สวัสดีครับทุกคนมาพบกับอาจารย์ธนกฤตกับแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อีกชั่วโมงหนึ่งนะครับอ้าวชั่วโมงที่แล้ว ผสมในใจออกเสียงดังๆชั่วโมงนี้ มองเห็นแล้วออกเสียงเลยอ่านะครับ คุณครูจะ ชี้ ไปช้าๆรอบหนึ่งนะให้ทุกคนพอมองเห็นแล้วรีบออกเสียงเลยพออ่านตัวนี้จบรีบมาอ่านตัวนี้ดูไว้เลยพอครูชี้จะได้ออกเสียงได้ นะครับอ่าพร้อมกันนะครับ ทุกคนว่าดัง
ดูขา ฝา โต ตา สี ถือ ปี หู กา ตา สา ฝา กา กะ บี ถูกา ถู ขา หา ฝา กา ถู ฝา กา ถู ดี ดี กา สี ดี อา ถือ กา ป้า หา กา จา ตา ถือ กา บี ตา สา ถือ ปี ปู ดู สะ บ้า ป้า ดู ปู ดู สะ บ้า อา ดู ตา ถือ กา บี
โอ้ยสุดยอดนะครับอ่านกันเก่งแล้วเอาไปฝึกนะครับ อ่านหลายหลายรอบเปิดดูหลายหลายรอบอ่านหลายหลายรอบนะครับทุกคนก็จะอ่านเก่งนะเดี๋ยวถึงตอนชั่วโมงมาสอนเขียนไทยก็โอ้โหง่ายมากโอ้ย นะเรียนกับคุณครูใหญ่อาจารย์ธนกฤตศรีใสกับแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศทุกชั่วโมงเลยทุกคนจะอ่านเก่งเขียนเก่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีครับ
เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 หรือ ไลน์ ไอ ดี ที เค สอง สี่ สอง สี่ เก้า เจ็ด เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ห หนึ่ง เจ็ดเก้าเก้าเก้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ